หึ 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยบ่มีคนเว้านำยายเลยนี่เห็นบ่ คันได้เบิ่ง iPad เป็นสิล่ะจ้ะ พออยู่ได้เพราะว่า อันนี้ เฮ็ดเวียก ว้ายสิงโตอ่ะ ย้านบ่
ด้าน
ย้านแล้วมันมากัดเด้ผู้ใดดื้อแหม ผู้ใดงอแงผู้ใดขี้ดื้อแหมมันสิมากัดแหม ย้านบ่
ไม่ได้
ย้านบ่
ไม่ได้ อย่าพลิกด้วย
<laughs> อยู่กับแม่ค่ะ ตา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 
ลูกแม่ ลูกแม่ คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันเหรอ หนูเปิดประตูให้แม่หน่อยสิ แม่กลับมาแล้ว ทำไม ฮะ อยู่อยู่กับแม่ไหม
คุณแม่เหรอทำไมไม่ให้คุณแม่เข้ามาเหรอลูก เอ้า มิลิน
ลูกแม่ คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันเหรอ หนูเปิดประตูให้แม่หน่อยสิ แม่กลับมาแล้ว ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะป้า เดี๋ยวหนูมาเอาขนมนะคะ จ้าจ้าจ้า มาเดี๋ยวจะช่วย โอเค เฮ้ย อัญญา ทำน้ำหกหมดเลย อัญญาขอโทษ
ตั้งใจเบิ่งคักคือหยังนี่จ้า
ทีหลังไม่ต้องมาช่วยเลยนะ
คันได้เบิ่งแล้วนี่เบ้ยเบิดเท่านั้น
อืม
นี่ไง
ก็อัญญาสิทำน้ำหกเลย ก็อัญญาอยากช่วยก็เลยให้ถือแต่ทำน้ำหก ไม่รู้หวังดีหรือหวังร้าย แล้วอัญญาล่ะ ไม่รู้ ตั้งดีๆ
อือหือ
ตั้งแล้ว ตั้งแล้วเหรอ
ตั้งแล้วเหรอ ตั้งดีๆนะ แม่โทรศัพท์เจ้ามันคือเป็นแบบว่า เครือข่ายไม่เสถียรอหย่างยังสี่ตลอดเลย
โอ้
อันนี้เครื่องเดิมใช่ไหมนี่ แล้วมันแบบ เหมือนมันไม่ได้อัปเดตอะไรเลยอะ วายเอาขาลงเร็วๆมึงย้ายมึงเงิน เอาขาลงนี่แหละเอาขาลงดีๆไม่เอาขึ้น
หนูเอาขาขึ้น
อ๋อเหรอ ขาขึ้นแต่ว่าอย่า อย่า อย่ายกเท้าอย่างนี้นะ
ไม่ว่ายกขาเลย
จริงเหรอ ยกเท้าจริงเหรอ หนูดูอะไรล่ะลูก
พี่น้องตีกันเป็นธรรมดาเลยค่ะยาย ยายสมนึก แต่หนูกับบักอ้ายังตีกันหัวแตกพุ่นละ ยายขึ้นมาก็สิฮู้จักความฮักกันเองมันก็ธรรมดาค่ะ อย่าไปคาดหวังอิหยังกับเด็กน้อย อายุส่ำนี้เถอะ
ไม่ขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อยขอนั่ง
นั่งอยู่นำกันแล้วก็หยุมกันตีกันพวกหนูบ่ได้ทายให้ลงมึงซื่อๆนั่งอะไรแม่จะสั่งกับข้าว
ไม่ ไม่ขอนั่งหน่อย ไม่ อยากนั่ง
โอ้ยเหม็นอ่ะใครตดอ่ะยาย
ไอ้แก ไอ้แก
ไปเลยไปเลย
เอาแมนนี่ หนูกับบักอ้ายังตีกันหัวแตกข้างลงคนขากันพุ่นดิ ยายขึ้นมาก็ฮักกันคือเก่า
อืม
ธรรมชาติค่ะ ของเด็ก
เขาบ่ให้รู้จักคำว่าหยาคำว่าเย็นคำว่าหักกัน
ส่ำนี้ว่าในหูจักความอิหยังดอกนี่
อันนี้ถ้าเขาสอนให้กอดกันหักกัน
อืม
สอนทุกมื้อมันซึมซับเข้าไป พอใหญ่มามันหักกันเองเลย
บ่ฮักหนูก็จัดการเอง อืมเอาอีหลี อุ้ยหนูสอนสอนอยู่แล้วล่ะเพราะว่าอย่างที่แม่หนูก็สอนมาก็ดีล่ะเราก็สอนหนูดีล่ะ
มาอย่าง
คันหนูมีลูกหนูก็สิสอนเราคือกัน
ไม่แม่แค่ออกก็
อืม เพราะฉะนั้นคุณยายอย่าไปซีเรียสทางที่เห็นมันหยุมกันอยู่ในคลิปพลังคนก็เว้าไปเว้าว่า มันเป็นจังซั่นจังซี่ก็เลยอ้าวในธรรมชาติเจ้ามุเจ้าบ่เคยหยอกมุเจ้าบ่เคยผิดหวังบ่เคยสมหวังบ่เคย
อ่ามาดูนะ
คิดกันสิไม่เถียงนี่คิดฮอดกัน อืม
แม่แม่เป็นคนเลย
มันยังดูดไม่ได้หรอกลูก แล้วมันก็ไม่ใช่ของเล่นด้วย
ขอหน่อยจะแต่
ขอหน่อยยังไงอย่าจะไปปิดปิดปิดมันมามานู่นนู่น
หน
มันมีขนแมวแมวออกแมว
ู แต่
แมวออกมาจากตรงนั้นอะ
อุ้ยแมว เอ้าหายไปแล้ว
อะไร
ป้าคือได้ดาวไลก็
บ่เห็นมันบ่ขึ้นคนนี่
ยายแจนยายแจนขอที
อ๋อเหรอ
มันอีหยังก็บ่รู้
ยายแจ
เออ
โทรศัพท์เจ้า
น
สิ
ยายแจนขอทำหน่อย
จ๋าจ๋าจ๋า ขอทำไม่ได้หรอกลูกของผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่เด็กเล่นไม่ได้ค่ะ
ยายแจนยายแจนขอดูสิ
เด็กมีหน้าที่ยิ้มค่ะยิ้ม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 
มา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 ขอดูขอดูแม่ด้วยวะ
ยิ้ม
ขอดูแม่ด้วยด้วย
โอ้โอ้โอ้ผู้ใดยังมา
เอานั่งดูดีนั่งดีดีจะดูใช่ไหม
พ่นพ่นนะเฮ็ดน่ะพ่นน่ะ พ่นน่ะ
จะทำยังไง แล้วก็ยิ้มสวยๆร้องไห้ หัวเราะ
แดดส่องหน้า
<laughs> นี่แหละมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะมีแต่สอนเอาเท่านั้นแหละ จื้อจริงจริงจื้อจริงจริง
สอนให้เขาจำแต่โตมามันก็จะจำไหมล่ะไม่รู้สิ
จำไม่จำยังไงก็ทำตามแล้วยายบอกว่าถ้ามีแขกมาบ้านก็ให้สวัสดีค่ะ
อืม อันนั้นก็ทำเองใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็การที่เราพูดทุกวันสอนทุกวันเขาจะซึมซับเข้าไปเอง เย็นไปเปิดน้ำไปให้แขก
เออเอา
เออเอาให้แขก หนูน่ารักไหม น่ารักที่สุดเห็นไหมหนูน่ารักที่สุด
ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า
ว่าไงลูก
พี่พลอย
ขาคือน่ะเฮ้ยหนูรักเจ๊เจ๋น
พี่พลอยเพชรเหนียให้แล้ว
จ้าเสร็จแล้วเอ้ยเก่งมากเลยเอาพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยจ้าก่อนพี่พลอยจ้า
พี่พลอยเวียนใส่ พี่พลอย
จ้
วันนี้มีงานอ
ถูก
า
ยู่เอ่อเดชอุดมจ้า
พี่พลอยขอบคุณค่ะ
จะเป็นคนเปิดไปได้
กดกดตรงนี้ค่ะกดแรงๆค่ะกดแรงๆกดตรงนี้ค่ะ กดได้ไหมคะ
ดูไม่ได้
กดอย่างนี้ค่ะ
ก็พี่ใจ
นี่ค่ะ น้องกี่ขวบแล้วคะน้องได้
หนูปวด
สองขวบสิบเดือนค่ะ อีกสองเดือนน้องก็จะครบสามขวบค่ะ อีกสองเดือน
เอาไว้แท้
ไวไหมคะ หนูจะเข้าสามขวบแล้วนะคะอีกสองเดือนนะคะ สิบสองมกรา น้องก็จะครบสามขวบแล้วนะคะ อืมเห็นไหมบอกคุณยายหน่อยหนูจะเข้าสามขวบแล้วค่ะ คุณหนูหน้าตา งานกาชาดเด็ดบจ้าแม่นค่ะ
หนูปวดเสียงลา ปิดก่อนพี่ไว้ปิดก่อนพี่พลอยปิดก่อน
อุบลค่ะเจอกันกับอรดีแบน
ปิดเลยพี่พลอยปิดหนูพี่หนูปวดเสียงดังก็ปิด
โอ้ต้องตรวจโอ้
<laughs> ใครจด
จะเบาโอ้
ปิดหนูนี่เลยพี่พลอย
อ๋อปุดเดี๋ยวนี้เลยพี่พลอยพี่พลอยปุดปิดเดี๋ยวนี้เลยพี่พลอย
ปิ ดแค่นี้เฉย
เอาแค่นี้เฉยๆเหรอพี่พลอยปิดเลยหนูหนูไม่ได้ยินหนูหนูหนูหูหูหนวกหนูหูดังเสียงดังเหรอคะ
เสียงดัง
เออหนูไม่ชอบเสียงดังเหรอคะ โอ้น่ะ ไอทิศไอทิศไอทิศ
ยังไม่ได้ไปค่ะแม่แดง
สามวันเหรอไอทิศไอคู่ไม่ คู่เงี้ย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 
หนูสะดวกให้ลูก
มีหัวเขากินนะ
อีกแล้วบอก
อืม
กินผู้เดียวจนว่าสิเบิดฮอ
บอก
กินได้
กินมักกิน มันออกเปรี้ยวๆข้างในไหม
อืม
เออ อะไรที่เป็ดเปรี้ยวๆอ่ะกิน
ฉันกินเลย
อันไหนที่หวานๆไม่กินหรอก
ทำไงก่อน
ทำไง